เราจะทำตามสันดานโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ขอโทษแต่จริงอะไม่โดนแบนหรอกเพราะว่าเป็นเพลงที่ฮิตนะคะใครๆก็ร้องได้ใช่ปะใช่ไหมใช่ไหมใช่สวัสดีคนที่มาดูครั้งแรกนะคะ อืมเอาดิเอาดิเอาเอานี้เอานี้
For the new dawn.
ถ้าเครื่องไม่เต็มนะอยากเล่นด้วยได้จ้า
Stand your ground.
ได้เสมอแหละ จะไปไหนจ๊ะคีรา มีเอ้ยวิล่าเลยไม่ใช่คีรา อย่าไปยอมพี่ไหวพี่สู้ได้ พี่มีเกาะ อ่ะลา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 อย่างนี้ไม่ดีอ่ะ no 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 กลับบ้านดีฝ่า รอบนี้พี่ปอต้องชนะใช่ค่ะ รอบนี้ปอชนะแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้ปอมาเล่นกับคนดูนะจ๊ะ
Holy splendor.
เอาดิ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  อ้าว แคลอรี่ปอตายเฉยเลย อะลาลาลา อยากให้เล่นบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟปอไม่อยากเล่นอ่ะเพราะว่าเวลาปอเล่นฟาร์มอ่ะทุกคนปอชอบโดนแย่งฟาร์มเว้ย อันนี้คือเรื่องจริงเลยเว้ย เออ ฉันเลือกอะไรได้ไหม แล้วให้คีร่ามา ก็ต้องโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห แย่เลยแย่เลย แย่เลย เอา กำฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรน เออ รักนะคะคิดถึงงาบคิดถึงเหมือนกันว้ายไอ้แม็ก โอ้โห ไอฮีโร่ตัวนี้เนี่ยจะ มีทำไมเนี่ยมีมาเพื่อล้านเพื่อนเหรอ ล้านคิว อุ้ย โอ้โห ก็คือแคลรี่ปอตายเลยอะ
Your team has destroyed a tower.
อะไร อะไร ทำไม เออ ฉันไม่ใช่ carry ที่จะให้แกมาล้วงฉันอีกแล้วนะเว้ย ฉันเล่น fighter ฉันบอกเลย
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ว้าย
You have been
ตาย วันนี้กินข้าวไข่ดาวดีกว่า ไข่ดาวสองฟองราดข้าว เอ้ย อาหารโปรดเลยอ่ะ เพราะชอบกินมากๆ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วขาว
An enemy has been defeated. Double kill.
เอ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้โหเกือบตาย ผมมาม่าทุกมื้อเหรอ จริงๆอ่ะปอ เอ้ย เออ ใช่ ปอกินมาม่าดีกว่า มาม่าเกาหลี
Scorching Brand.
พี่ปอสวย
An enemy has been defeated.
ทุกนาทีที่เคยสัมผัส ก็คืออวยตัว เอง
Your team has destroyed a tower.
Scorching Brand. Holy splendor.
An enemy has been defeated.
บ๊ายบาย กลับบ้านดีฝ่า
I have seen the face of evil.
มาเพลงเฉย ใส่พริกให้หมดเลย เออ ไปกินมาม่าเผ็ดดีกว่าวันนี้ แล้วก็กินไป แล้วก็ดูซีรีส์เกาหลีไป อืม ฟิน พี่ปอชอบกินอะไรคะ พี่ชอบกินแซลมอน
I will have order.
ใช่ ปอชอบกินแซลมอนนะครับ อย่าพูดเลยค่ะ ทำไมอ่ะ หิวอ่ะ ไปเล่นเกมครับอ๋อโอเคครับ
Scorching Brand.
Legendary!
จังหวะแล้วจังหวะนี้ ชนะแล้ว เออ
Team has destroyed
ตาเนี้ยชนะแน่นอนค่ะ แพ้มาหลายตา เอ้ย
double kill.
คือแม็กอะแม็กเป็นไรอะแม็ก
Triple kill!
เฮ้ยฟาร์มโคตรโหดอะ
Holy splendor.
Help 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 เออ Help me กลับบ้านดีกว่า ปอเป็นคนที่แบบว่าติดซีรีส์เกาหลีนะ คะแล้วก็ปอเนี่ยชอบทำอาหาร
I have seen the face of evil.
ชอบกินรามยอนอะเหมือนในเกาหลีเว้ย แล้วก็แบบว่าไปหาไปหาซื้อกิมจิตามเซเว่นอะมากินกับมาม่า แล้วก็แบบ ก็แบบก็แบบว่ากินอะกินให้เหมือนเขาอะแต่ว่ามันไม่ได้ไงมันร้อนไงคือคือบ้านเขาอะเป็นคนที่กินร้อนได้เพราะว่าบ้านเขาอากาศหนาวใช่ไหมแต่บ้านเราอะมันกินอย่างนั้นไม่ได้ค่ะมันลวกปากค่ะปากพองตายวันนี้หนูจะกินหมูทอด
I will have order.
ผมจะ ไปจี ทีเอ รอพี่ลง จี ที เอ อะไรหรอ จี ที เอ ไฟเอ็ม หรอ ไฟเอ็ม หรอเฮ้ยเฮ้ยเมืองไหนอะ เอฟ ซี จากภาคอีสานครับสวัสดีครับอุ้ยอุ้ยโห
You have been defeated.
ห้าคนลุมหนึ่งห้าลุมหนึ่งกันเลยทีเดียวหนูขอเล่นนะซิมรอพี่นะกินข้าวช้อนกลางไงไม่ใช่ค่ะหมายความว่าเวลาเรากินมาม่าใช่ไหมคะเราคนเกาหลีอะเขาแบบเขากินแบบกินร้อนๆเลยอะคือแบบไม่คือเป่าแต่คือเป่าเป่าน้อยมากอะคือแบบกินร้อนๆอะเออคือบ้านเขาอะกินได้แต่ว่าบ้านเราอะมันกินอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนแบบมันมันร้อนอะเออมันเก็ตเปล่า
Onslaught.
เพราะบ้านบ้านเขาอะแบบอากาศมันหนาวไงก็เลยกินร้อนได้เออ
Minaho Nathapanan
แต่บ้านเราอะมันร้อนเว้ยอากาศก็ร้อนถ้ามากินมาม่าแล้วร้อนอีกเหรอ เอฟ ซี ครับขอบคุณนะครับ
Ally has been defeated. Ultimate.
ใช่ใช่ไฟเอ็ม
My life.
Legendary.
เล่นเมืองไหนอะ
Your team has destroyed a tower.
เล่นเมืองไหนคะ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
เย้ชนะแล้วรออยู่นะครับ เค เอฟ ซี ค่ะหนูขิงเล่นโทรศัพท์เพื่อนพี่ปอสู้เขาสู้ๆพี่ชนะแล้วครับคือแบบแพ้มาหลายตาเกินไปแล้วนะคะ